สืบสานประเพณีและวิถีชุมชน ประเพณีที่ยึดถือกันมาช้านานของบรรพบุรุษ คือการ Long-Kaek-Kiaw-Khaw เพราะอาชีพทำนาเป็นอาชีพดั้งเดิมที่ทรงคุณค่าของคนไทย และได้ส่งต่อความภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น
นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านมีความรู้อยู่แล้วนะครับแล้วแห่งนี้เนี่ยเป็น
ข้าวสายพันธุ์พิเศษ จากการวิจัยและพัฒนาต่อยอด เพื่อเพิ่มคุณค่าและมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ให้กับชุมชนตำบลโนนอุดมและใกล้เคียงกว่า ห้า ตำบล ข้าวทับ-Tim Chum Phae
ชื่อนางไพลิน ชาญชิดค่ะ แต่ก่อนก็ทำงานอยู่กรุงเทพสาวเย็บผ้า
จ้ะ
อ่า แล้วก็มาขายประกันชีวิตอ่าทีนี้พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เลยคิดอยากมาอยู่บ้าน ก็เลยมาทำไร่ทำนานี่แหละค่ะ เพราะว่าคิดถึงพ่อแม่ พ่อแม่เพิ่นก็แก่ชราไปเนาะก็บ่มีคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ที่บ่เคยคิดดอกว่าสิมาอยู่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่า
อืม
อ่ารายได้น้อยที่สุดอ่าแต่ว่ามีความสุขบ่อึดอยู่อึดกิน
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็เลยพอดีสมัครผู้ใหญ่บ้านอ่าสมัครผู้ใหญ่บ้าน อยากบไอ้อยากบริหารจัดการให้หมู่บ้าน อยากช่วยหมู่บ้านทำนาก็มีแต่แล้งกับนั่นก็เลยเออคิดยังไงเราก็เลยรวมกลุ่มกันอ่าคิดหาวิธีรวมกลุ่มกัน จดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปีห้าเจ็ด ห้าเก้าก็มารวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่สองร้อยคนในหมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดเรารวมกัน
อืม จ้ะ
เป็นแปลงแปลงใหญ่แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจยัง
ข้าวพันธุ์นี่มี มีปลูกหม้องอื่นอยู่บ่แม่ หรือว่าปลูกแค่ที่นี่ที่เดียว
ก็มีในอำเภอชุมแพในจังหวัดขอนแก่นก็มีค่ะ เพราะว่า
จ้ะ
อ่าเป็นก็เป็นสาขาของเรา
อ๋อ ก็เป็นสาขานำกันนั่นล่ะก็เป็นกลุ่มนำกัน
จ้ะเป็นสาขานำกันกับเบิ่งกลุ่มนำกัน
อืมประมาณจักตำบล
ก็มี
มีตำบลหยังแหน่
มี ตำบลชัยสอตำบลโนนอุดม แล้วก็ตำบลบ้านหันตำบลโนนหัน
อืม อ๋อ ก็มีหน่วยงานเข้ามาช่วยหลายอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะหน่วยงานมาช่วย
จ้ะ
ก็มีหน่วยงานมาช่วย
และ
เอกชนก็ช่วย
ค่ะ และอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือขอนแก่นแหอวนนี่แหละเนาะ
<laughs> อืม ค่ะเอ่อได้ยินเขาชื่อข้าวทับทิมชุมแพน่ะมันมันเข้าในใจเราเลย
อ
ตึกเลยคือมันเป็นชื่อของอำเภอเรา
ืม จ้ะ
เป็นพื้นที่ของเรารู้สึกศรัทธาก่อนเนาะก่อนที่เราสิเฮ็ดได้คนอื่นบอกว่าลำบากแต่เราก็มีความอดทนได้กำไรไม่ได้กำไรเราก็ไม่คิดถึงตรงนั้นขอให้ของเรามีคุณภาพเราคิดถึงผู้บริโภคต่อไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าอ่ามันได้มักแล้วเนาะได้ฮักแล้วเนาะค่ะ
มันมีกำลังใจเนาะแม่เนาะเป็นคุณค่าทางใจเนาะแม่เนาะอืม
มัน มีกำลังใจ แม่นค่ะ อย่างน้อยก็เป็นชื่อของชุมแพเราเป็น
แม่คะ แล้ว อั่น ข้าวทับ-Tim Chum Phae นี่มันพิเศษจากหม้องอื่นจั่งใด
เอ่อข้าวอันใดก็ดีเบิดเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้ พิเศษก็คือสีบ่คือไผแล้วก็มีคุณค่าทั้งอาหาร
อืม
แล้วก็เป็นข้าวอย่างเดียวที่เราตั้งราคาได้เองด้วยตัวเราเอง
อืม
เป็นแหล่งเรียนรู้
ให้ ค่ะ
แต่ละตำบลในอำเภอชุมแพเพิ่นก็เข้ามา
ค่ะ อภัย
ศึกษาแลกเปลี่ยนกันค่ะ ผู้เพิ่นเก่งกว่าเราเพิ่นก็มาเบิ่งอ่าเราก็แลกเปลี่ยนกันเพิ่นเรารู้อันหนึ่งเพิ่นรู้อันหนึ่งอ่าสับเปลี่ยนกันอ่าเฮ็ดก็ชาวบ้านก็ได้เงินนำคือเราจ้างตั้งแต่ปักดำจ้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
ค่ะ
มีแต่รายจ่ายไม่ว่ากันเป็นรายได้ของเกษตรกร
อืม
อ่าเอาความสำเร็จจากเราเราก็สิได้บอกต่อกับผู้ที่เพิ่นต้องการสำเร็จ
จ้ะ
อ่าบอกต่อๆกันไปแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็สิทำตามเรา
อืม
เอาผู้ที่เพิ่นอยากได้จริงๆแต่ก่อนเราก็มีตั้งแต่ข้าวเนาะ
อืม
มันนี่ยกไปบางทีมันก็หนัก
จ้ะ
เออเราเลยมาแปรรูปแปรรูปเป็นแป้งมั่งเป็นอ่าเป็นขนมนี่ขนม
อืม
น้ำนมข้าวทับทิมชุมแพ
จ้ะ อืม ทางขอนแก่นแหอวนเราก็เลือกคัดสรรสินค้าที่เป็นพรีเมียม
ขอบคุณมาก
ข้าวทับทิมชุมแพมีประโยชน์มีความพิเศษอยู่หลายอย่างทั้งเรื่องคุณค่าทางอาหารนะแม่เนาะทั้งแบบว่าข้าวทับทิมชุมแพเป็นของดังในจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอนแก่นแหอวนคัดสรรแล้วก็อยากให้ผู้รับได้รับของที่พิเศษพิเศษหนึ่งในสิ่งที่พิเศษมากๆก็คือข้าวทับทิมชุมแพซึ่งอย่างที่คุณแม่พูดแล้วนะคะก็คือมาจากศรัทธามาจากใจเรามาทำแปลงนี้ทำให้แบบว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยมีคนรู้จักเรามากขึ้น
ค่ะ
อีกทั้งสินค้าที่คุณแม่ทำเนี่ยยังมีการต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ค่ะ
นอกจากข้าวทับทิมชุมแพนะคะ มากกว่าการทำทำไร่ทำนาเนาะเรายังใส่ใจคุณแม่ใส่ใจทุกขั้นตอน
ค่ะ
มีจากสีหน้าคุณแม่เนาะมีความสุขแห้งเด้เนาะมีความสุขแห้งกับการทำเฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแม่เนาะเท่ากับเหมือนกับว่าคุณแม่ทำอะไรมาเยอะ
ค่ะ
แต่สิ่งนี้สิ่งที่ทำให้คุณแม่มีความสุขที่สุดใช่ไหม
ค่ะ อย่างน้อยก็เราก็ได้ช่วยพ่อแม่เราที่ท่านเก็บไว้ให้เรา
อืม
สานต่อ
ค่ะ นอกจากได้มาอยู่บ้าน
ค่ะ
ดูแลพ่อกับแม่ ยังสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ฝากขอขอบคุณขอนแก่นแหอวนด้วยนะคะที่ช่วยสนับสนุนข้าวทับทิมชุมแพของกลุ่มเราไม่ใช่ว่าจะช่วยแต่กลุ่มของโนนอุดมก็สามารถสร้างรายได้ให้กลุ่มตำบลอื่นที่เป็นวิสาหกิจด้วยกันค่ะที่เป็นเครือข่ายของเราขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ช่วยสนับสนุนต่อไปขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยเช่นกันขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะค่ะ
KKF ส่งมอบคุณค่าแทนรักและความห่วงใย ข้าวทับทิมชุมแพ อิ่มสุข มอบคุณค่าแทนรักและความห่วงใยจาก KKF